สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม T S Mobile นะครับ ก็เรียกได้ว่าหายไปนานเลยเนาะสำหรับ ที เอส ในช่อง J วันนี้ที่กลับมาเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยครับตัว T S Mobile เนี่ยจะมี patch ใหญ่เข้ามาครับ นั่นก็คือการจุติ สาม วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาพูดถึงภาพรวม รวมถึงการเตรียมตัวคร่าวๆสำหรับจุติ สาม นะครับ ซึ่งหัวข้อเนี่ยก็จะมีตามบนจอเลยครับ เช่นเรื่องของสกิล การเก็บเลเวล เงื่อนไขต่างๆสำหรับการจุติ สาม แล้วก็อื่นๆครับ โอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากภาพรวมของจุติ สาม ก่อนละกันนะครับ อย่างแรกสุดเลยนะครับ จุติ สาม เราได้อะไร แน่นอนว่ามันจะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า status ที่มากขึ้น สกิลใหม่ๆ รวมถึงเวลเฉลี่ยที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งอย่างสำหรับเกมนี้สำหรับใครที่เล่นมานานๆนะครับ จะทราบกันดีใช่ไหมครับว่าเลเวลเฉลี่ยเนี่ยสำคัญมาก มันมีผลทั้งการที่เราจะโจมตีมอนโดนไม่โดน ใช้สกิลจับติดไม่ติด แล้วก็แน่นอนว่าพอเราจุติ สาม เนี่ยตัวละครเรามันจะเลเวลทะลุ สองร้อย ได้ครับดังนั้นถ้าเกิดเทียบความเก่งระหว่างตัวจุติ สาม กับจุติ สอง เนี่ยก็จะค่อนข้างทิ้งห่างกันอยู่ครับ โดยที่เลเวลใหม่รอบนี้ของจุติ สาม นะครับก็จะเป็นตันที่ สี่ร้อย ครับ แต่ว่าอันนี้มันจะดีหน่อยตรงที่เราไม่ต้องกลับไปเริ่มเก็บเลเวลใหม่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างตอนจุติ สอง เนี่ยกลับไป หนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่ว่าจุติ สาม เนี่ยอัพต่อจาก สองร้อย ไปเลย แล้วก็ตัวจุติ สาม เนี่ยเราจะได้ธาตุใหม่มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นธาตุแสงกับธาตุมืด โดยที่ทั้งสองธาตุนี้เนี่ยมันจะรวมกับธาตุเก่าไปเลยนะครับก็คือสมมุติเช่นเราเล่นธาตุไฟมาใช่ไหมครับ พอเราจุติ สาม เนี่ยสามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็นไฟมืดหรือว่าเป็นไฟแสง หรือถ้าเกิดสมมุติอย่างใครเล่นธาตุน้ำนะครับ ก็จะมีน้ำมืดกับน้ำแสง ก็คือแยกมาอีกสองธาตุครับ โดยอย่างเวลาเราจะดูตัวธาตุนะครับ ก็สามารถดูจากสัญลักษณ์ธาตุได้เหมือนเดิมเลยครับ เช่นอย่างคนนี้นะครับ ก่อนมันเป็นดำๆใช่ไหมครับ ก็คือนี้จะเป็นลมมืด ไฟมืด ไฟมืด ดินมืด แล้วก็น้ำมืด ธาตุมืดค่อนข้างนิยมนะครับ เราไปดูหน้าสองกันต่อ อ่ะอย่างนี้ครับจะเป็นแสงแล้ว ก็อันนี้จะเป็นไฟแสงนะครับ หน้าสามนะครับอ่ะอย่างเงี้ยไฟแสง ไฟแสง ลมมืด ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วมาต่อที่เรื่องของ status นะครับ ก็ status จุติ สาม เนี่ย เราจะไม่ได้อัพเองเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็คือตัวเกมเนี่ยอัพให้เลย โดยที่วิธีการอัพของมันนะครับ ก็คือมันจะค่อยๆอัพให้เองเลยครับ ทีละค่าไล่ขึ้นไป แบบนี้นะครับ อัพตัวนี้ ต่อด้วยตัวนี้ ต่อด้วยตัวนี้ ไล่ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าทีนี้บางคนอาจจะเล่นสายช้าใช่ไหมครับ เช่นแบบว่าเชิญช้าปิด ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ status ที่มันอัพให้เนี่ย มันอัพให้ทุกค่าเลยนะครับ แต่ว่าไม่อัพค่าไวก็คือว่าง่ายๆเรายังสามารถเล่นช้าเหมือนเดิมได้ครับ ส่วนในเรื่องของสกิลนะครับ อันนี้แปลกมาก ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเซิร์ฟไทยเข้ามาเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ก็คือมันจะใช้แค่ ห้าสิบ ตำลึงเองครับ ในการเรียนหนึ่งสกิลเนี่ยแบบเลเวลเต็ม แล้วตัวสกิลจุติ สาม เนี่ยมันจะมีแค่ แปด สกิลเองครับต่อธาตุ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติเราเก็บตำลึงไว้เนี่ยครับเกิน สี่ร้อย ตำลึงเนี่ยพอจุติ สาม เข้ามานะครับวันแรกเนี่ยเราได้สกิลครบได้เลยครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆแล้วเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนึงละกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเงื่อนไขแล้วก็ quest ในการจุติสามก็สำหรับเงื่อนไขเนี่ยมีอย่างเดียวเลยครับก็คือตัวละครของเราเนี่ยต้องเป็นจุติสองนะครับแล้วก็เลเวลสองร้อยส่วน quest นะครับมันก็จะมีสองตัวครับแยกแยะยอดฝีมือกับยอดฝีมือท้ารบซึ่งอันนี้ค่อยๆไล่ทำทีละตัวได้ครับมันเป็น quest ต่อกัน โดยวิธีการทำ quest นะครับขั้นแรกเราขึ้นมาบนสวรรค์ก่อนครับเสร็จแล้วก็ไปหาเง็กเซียนนะครับที่ตำหนักสวรรค์ก็วิธีการเดินเดี๋ยวดูจากในจอได้เลยนะครับขั้นแรกนะครับเข้าตัวตึกตรงนี้ก่อนเลยครับเสร็จแล้วไปออก warp ซ้ายบนนะครับ ก็จะมาเจอตัวเง็กเซียนแล้วครับ ตรงนี้นะครับรับ quest จากตรงนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ auto เดิน quest บริเวณด้านขวาได้ตามปกติเลยครับ แต่ว่าเท่านั้นไม่พอนะครับในการจุติสามเนี่ยเราต้องหาหินแสงกับหินมืดด้วยนะครับอย่างละยี่สิบห้าก้อนจะเป็นสองตัวนี้เลยครับ อ่านี่ก็จะเป็นหินแสงนะครับตาขุนพลสว่าง แล้วก็นี่นะครับตาขุนพลมืดซึ่งทั้งสองหินนี้เนี่ยเราสามารถหาไว้ก่อนหารอได้เลยครับไม่ต้องรอจุติสามเข้าก็สามารถหาได้แล้ววิธีการนะครับก็คือมันจะ drop จากมอนศักดิ์สิทธิ์ครับธาตุมืดกับธาตุแสงก็คือตัวธาตุแสงนะครับ drop หินแสงตัวธาตุมืด drop หินมืด ซึ่งวิธีการมา drop นะครับก็ขั้นแรกง่ายมากเลยครับเรา warp มาที่เมืองสี่สิบเอ็ดก่อนเมืองอีจินนะครับเปิดรองเท้า warp ขึ้นมาไล่มาขวาสุดนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยครับสี่สิบเอ็ดจากนั้นไปที่หัวข้อเขตฝึกฝนทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาล่างๆเลยครับ หาอันที่เป็นเยี่ยนหลานนะครับ อาจจะเป็นอันนี้นะครับล่างสุดเลยแล้วเราก็เลื่อนมาดูครับเนี่ยมันจะมีครับมอนสว่างกับมืดนะครับเป็นธาตุแสงธาตุมืดมีหลายที่นะครับ อันนี้คือ drop ตอนเลเวลไหนก็ได้นะครับ เนี่ยครับตีตัวไหนก็ได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอะไรงี้ก็มีนะครับเราก็เลือกลองดูเราจะไปไหนก็สามารถกด Navigator ไปได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเก็บเลเวลก็คำถามแรกนะครับที่ได้ยินบ่อยก็คือจุติสามเนี่ยเก็บเลเวลยากไหมมันจะเป็นแบบเดิมเลยครับก็คือเก็บเลเวลไม่ยากแต่ว่าค่อนข้างใช้เวลาอยู่เหมือนกันเพราะว่าตามที่บอกไปจุติสามเนี่ยเลเวลตันสี่ร้อยใช่ไหมครับซึ่งอย่างเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยจุติสามถือว่าเข้ามานานมากแล้วนะครับคือเจจำแบบเป็นเดือนเป๊ะๆไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะเกินหกเดือนขึ้นไปก็ตอนนี้ครับหลังจากผ่านมาเกินหกเดือนนะครับก็ยังไม่มีเลเวลสี่ร้อยเลยครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับเซิร์ฟไทยอาจจะเก็บเลเวลเร็วกว่าเพราะว่าของเราเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบการเก็บเลเวลแล้วก็ตัวยาเม็ด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยค่อนข้างหาได้ง่ายกว่าด้วยโดยพอพูดถึงยา อี เอ็กซ์ พี นะครับก็มันจะไม่เหมือนกับการจุติหนึ่งจุติสองแล้วครับที่เราสามารถอัดยาเยอะๆได้เลยจุติสามจะจำกัดเป็นกินได้ห้าสิบเม็ดต่อวันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการบอดกันต่อก็ถ้าเกิดใครที่เล่น ที เอส มานานๆเนี่ยน่าจะพอทราบใช่ไหมครับว่าเราบอดเก็บเลเวลกับมอนได้ที่เลเวลมอนต่ำกว่าเราไม่เกินสามสิบเลเวลหมายถึงว่าสมมุติเราตีมอนเลเวลร้อยนะครับก็คืออยู่ได้จนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็ส่งเราได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วทีนี้จะเวลยังไงเพราะว่ามอนในเกมเนี่ยก็มีเท่าเดิมแต่ตัวละครเราเนี่ยเลเวลเกินสองร้อยไปแล้วคำตอบก็คือมันจะนับให้ตัวละครเราเนี่ยครับเหมือนเป็นเลเวลสองร้อยครับดังนั้นอย่างมอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเจไม่แน่ใจว่าเก็บได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมอนตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับก็คือเราสามารถบอดยาวๆได้เลยได้ยันถึงเลเวลสี่ร้อยเลยนะครับ แล้วก็ต่อให้มีเรื่องของธาตุแสงมืดเข้ามาแต่ว่าการเก็บเลเวลเนี่ยก็เหมือนเดิมครับตีมอนธาตุไหนก็ได้ โดยที่อย่างอันนี้จะเป็นรูปจากคลิปที่เจเคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วครับ ก็คือจะเป็นจุดเก็บเลเวลสำหรับมอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไป ก็เรียกได้ว่ามีแบบเพียบเลยครับ ไม่ต้องแยกจุดบอทกันเลย เสร็จแล้วทีนี้นิดนึงก็คืออย่างตัว dungeon เดี่ยวเนี่ย ถ้าเกิดเรายังไม่จุติใช่ไหมครับ เวลาเราลงเนี่ยได้ดันละ สี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ แต่แน่นอนว่าพอเราจุติมาแล้วเนี่ยไอตัว สี่เปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยมันหายไปแล้ว ซึ่งสำหรับจุติ สาม ก็คือเหมือนกันครับ เราไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเราจะได้ตัวนี้มาแทนครับที่เป็นคล้ายๆกับก้อนทอง สามารถเอามาแลกตาคูณได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของสกิล สกิลนี่ว่าตามตรงส่วนตัวแอบเสียดายนิดนึงครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีแบบสกิลใหม่ที่แบบหวือหวาหรือว่าแปลกแนวมาเยอะๆนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือจะเป็นสกิลเดิมเลยครับ แต่ว่าปรับมาเป็นธาตุแสงมืด เช่นอย่างเราจะมีธนูไฟธาตุมืด น้ำค้างเซียนธาตุแสง หรือว่าตีกระจายแสงมืดเงี้ยครับ โดยที่อย่าง damage ก็ไม่ได้ถือว่าแรงมากขึ้นแบบเห็นได้ชัดด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังโอเคแหละครับ ก็คือทำให้ตัวเกมเนี่ยมีแนวทางในการเล่นหลากหลายขึ้น เช่นแบบสมมติเราเป็นไฟตีนะครับ ตีธาตุน้ำไม่ค่อยเข้าใช่ไหมครับ ไม่มีสกิลดิน เราก็อาจจะใช้แบบสกิลแสงมืดแทน หรือไม่อย่างสาย sup ที่ไม่ใช่ธาตุน้ำเนี่ยอาจจะมี point ไม่พอไปอัพสกิลน้ำค้างเซียนใช่ไหมครับ ก็อาจจะใช้น้ำค้างเซียนของธาตุแสงแทน แล้วก็ในส่วนเรื่องของการรีธาตุหรือการสลับธาตุไปมานะครับ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ สามารถทำได้เหมือนเดิม ส่วนตัวสกิลอัญเชิญใหม่นะครับ อัญเชิญมืดกับอัญเชิญแสงมีเหมือนกันครับทั้งสองธาตุเลย แต่ว่าเท่าที่ดูมานะครับทั้งสองธาตุนี้เนี่ยยังเป็น damage pure ๆอยู่เลยครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อื่นเพิ่มเติม ตัวนี้ก็ต้องรอลุ้นในอนาคตนะครับว่าเขาจะมีปรับอะไรยังไงหรือเปล่า เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นตารางสกิลทั้งหมดของธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับ ก็คือจะมีธาตุละแปดสกิล สกิลที่เจทำกรอบสีแดงไว้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นสกิลดีสุดนะครับ แต่เป็นสกิลที่เหมือนแบบว่าค่อนข้างต่างจากอีกธาตุนิดนึงครับ ก็คือมีในธาตุนี้แต่อีกธาตุหนึ่งไม่มี เช่นอย่างของแสงเนี่ยจะมีตัวน้ำพุแสงครับที่เหมือนกับน้ำค้างเซียน แต่ว่าเป็นของธาตุแสง หรือว่าอย่างของมืดนะครับจะมีเข็มพิษสับสนเป็นเวทโจมตีสามเป้า มีโอกาสสับสนสามเป้า หรือว่าอย่างบูดูเป็นการโจมตีหน้าหลังของสายเวทดินเหมือนกัน มีการลด เอช พี ด้วย ส่วนที่เหลือมันก็จะคล้ายๆกันครับ ก็คือเป็นสกิลก่อนจุติสามเอามาประยุกต์เป็นธาตุมืดกับธาตุแสง เช่นแบบว่าธนูไฟเก่า ตีกระจายเก่า สกิลกวาดเก่า หรือว่าเวทโจมตีเป้าเดียว โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเตรียมตัวสำหรับจุติสามก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม